จากประสบการณ์ของหมอนะคะ ที่ว่าโดนโกงมาเนี่ยก็หลายเคสอยู่ ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักล้านน่ะเงินก็ไม่ใช่จำนวนน้อยๆ เราก็อาจจะแบบว่าเอ๊ะฉันจะได้รับเงินคืนหรือเปล่าทำยังไงดี เดี๋ยวหมอจะมาบอกวิธีขั้นตอนให้ค่ะ เดินไปตามขั้นตอนนี้ได้เงินคืนแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะหมอฝ้ายมาแชร์นะคะ วันนี้เราก็จะมาแชร์เรื่องที่เราพบกันได้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ ก็คือการซื้อของออนไลน์ แล้วโดนโกงค่ะ พอเราโดนโกงนะคะ
เงินก็ไม่ใช่จำนวนน้อยๆ เราก็อาจจะแบบว่าเอ๊ะฉันจะได้รับเงินคืนหรือเปล่าทำยังไงดี เดี๋ยวหมอจะมาบอกวิธีขั้นตอนให้ค่ะ เดินไปตามขั้นตอนนี้ได้เงินคืนแน่นอนค่ะ
จากประสบการณ์ของหมอนะคะ ที่ว่าโดนโกงมาเนี่ยก็หลายเคสอยู่
ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักล้านน่ะ
แต่ว่าเราต้องมีความพยายามค่ะในการเอาคืน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมอจะมาแชร์เทคนิคขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ ในการเอาคืนว่าเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนบ้าง หมอก็จะเล่าจากประสบการณ์จริงเลยค่ะ ว่าที่โดนโกงมาเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยเขาก็จะบล็อกเฟซบล็อกไลน์เราไม่ให้เราติดต่อ แต่เงินเข้าไปแล้วไงเราก็แบบว่าเฮ้ยตกใจมือไม้สั่นทำยังไงดีอ่ะอย่างแรกที่ต้องทำนะ ตั้งสติก่อนเลยเนาะไม่ต้องตื่นเต้นตกใจ เพราะว่าเรามีวิธีเอาเงินคืนลำดับที่2ที่ต้องทำนะคะแคปหน้าจอแล้วก็สลิปเงินนะคะ หน้าจอที่เราคุยกับเขาอะค่ะ แล้วก็สลิปเงินที่เราโอน ถ้าเรามีเอกสารเขาเช่น เลขที่บัตรประชาชนด้วยก็เตรียมไว้เลยนะคะ แล้วไปที่เว็บไซต์นี้ค่ะ blacklistseller.com
เริ่มแรกนะคะเราก็มาที่ Google ก่อนแล้วเราก็ search หา search แค่นี้มันก็จะขึ้นเลยนะคะ ศูนย์กลางการตรวจสอบการฉ้อโกงออนไลน์นะคะ กดเข้าไปเลย ทีนี้เนี่ยก็จะต้องมีการสมัครสมาชิกก่อน ซึ่งหมอจะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว มันก็เลยจะยินดีต้อนรับเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยเข้ามาก็ให้สมัครสมาชิกก่อน ก็อาจจะใช้เป็น Gmail ก็ได้หรือว่า Facebook ก็ได้นะคะอ่ะทีนี้วิธีการจะแจ้งผู้ขายคนโกงที่เราต้องระวังนะคะ เราก็ไปที่ตรงนี้เลย แจ้งผู้ขายที่ควรระวังคลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นมันก็จะเห็น
ช่องทางในการลงรายละเอียดนะคะ เราก็ ลงไปเลยค่ะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ชื่อคนขายหมอชื่อว่านายมิตร แล้วก็นามสกุลฉาชีพนะคะ ถ้าเรารู้เลขประจำตัวบัตรประชาชนคนขายเนี่ย เราก็ใส่ลงไปด้วย ถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องใส่ หรือถ้าเรามารู้ทีหลังเราจะมาใส่เพิ่มข้อมูลเนี่ย ก็สามารถที่จะมา edit ข้อมูลที่เราลงไว้ก็ได้นะคะ บัญชีธนาคารของคนขาย อันนี้หมอก็ลองใส่ดูนะคะ จากนั้นก็เลือกธนาคารว่าธนาคารที่เราโอนไปคือธนาคารอะไร กสิกรไทย เราสั่งซื้ออะไรไปเราก็เขียนลงไปเลยค่ะต้นไม้นะคะ โอนไป 500 บาท เราก็ลงวันที่โอนเงินให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้หมอยกตัวอย่างนะคะ
เราก็ต้องใส่ไปด้วยว่าเราซื้อจากเว็บไหน อาจจะเป็นเว็บ Facebook เราก็เขียนไปว่า Facebook ชื่อว่า ต้นขายต้นไม้พร้อมส่ง หรือว่าจะเป็น Facebook คนบุคคลที่เราโดนโกงก็ได้นะคะ ก็ระบุลงไปเลย จังหวัดกรุงเทพนะคะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมที่เราต้องใส่เข้าไปด้วย เราก็เขียนเล่าลงไปเลยค่ะ มันเขียนเรียงความเลยเล่าเรื่อง story ของเราเนาะ จากนั้นเราก็มาใส่ไฟล์ที่เป็นแชทหน้าแชทไลน์ที่เราคุยกับเขานะคะ เราก็ เซฟไว้ก่อนแล้วเราก็มาใส่ยกตัวอย่างนะคะ สมมติใส่แชทไลน์แบบนี้ก็ใส่ไฟล์ลงไปนะคะ ยกตัวอย่างนะคะแบบนี้ อาจจะใส่เป็นแบบว่าหน้า Facebook หรือหน้าเพจเขาไปด้วยก็ได้ เพราะว่ามันจะได้ขึ้นข้อมูลทั้งหมดเวลาที่เขาเห็นในรายงานเรานะคะ ถ้าเราไปแจ้งความมาแล้วก็สแกนใส่ลงไปด้วยในช่องนี้ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ หลักฐานการโอนเงินก็คือใส่สลิปโอนเงินไปเลยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะสมมติใส่ตรงนี้เข้าไปปุ๊บ เขาก็จะมาให้เราตรวจสอบ เราก็ยืนยันชื่อไปถ้าถูกต้อง จากนั้นเราก็มาใส่อีเมลของเราตรงนี้ ใส่เบอร์มือถือตรงนี้ นะคะ เผื่อว่ามันจะติดต่อมาหาเรา Line ID จะใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างเลย เขาก็จะให้เรายอมรับและส่งข้อมูลแล้วก็กดไปตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นก็รอประมาณ 1 ชั่วโมงอะค่ะ ข้อมูลที่เราใส่ไปเนี่ยทางแอดมินเขาจะ approve ก่อนว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเขาก็จะ approve ให้แล้วก็จะขึ้นข้อมูลว่าเรารายงานคนโกงเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นชื่อคนโกงเนี่ยจะอยู่ในเว็บนี้เลย
เว็บไซต์เนี่ยมันจะเป็นเว็บไซต์ที่มีการ ลงพวกคนโกงเอาไว้ ซึ่งก็จะมีคนไปลงประวัติต่างๆเข้าไว้เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าจะให้ชื่อเขาอะขึ้นไปอยู่บนเว็บ แล้วก็ติด SEO ติด Google เพื่อที่ว่าเขาอะอาจจะติดต่อกลับมาหาเรา เพื่อจะขอเงินคือขอคืนเงิน แล้วก็จะได้ลบแบ็คลิสต์ตัวนี้ออกไป เพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องทำนะคะ เพื่อได้เงินคืนด้วย กับอย่างที่2ก็คือเผื่อว่า คนอื่นที่จะโดนเป็นรายต่อไปก็เป็นการเตือนเขาด้วยอะค่ะลำดับต่อไปนะคะ ถ้าเราขึ้นในเว็บแล้วโจรไม่ติดต่อกลับมาโอเคคราวนี้เราก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย ก็ต้องไปที่สถานีตำรวจไปพบกับร้อยเวรเพื่อทำการที่จะแจ้งความแล้วก็จะอายัดบัญชีในลำดับต่อไปทีนี้เนี่ยเราก็ต้องดูตามพื้นที่ที่เราอยู่ สมมุติว่าเราอยู่ทำการโอนเงินบ้านเราอยู่รามอินทรานะสายไหมก็ไปที่สถานีตำรวจสายไหม อยู่จังหวัดไหนก็ไปที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดนั้นๆ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็ไปแล้วก็พร้อมเอาเอกสารไปด้วย ทีนี้เดี๋ยวหมอจะบอกคร่าวๆว่าเอกสารที่ต้องเอาไปหาตำรวจเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่เดี๋ยวหมอจะแตก EP ย่อยออกไปให้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไปได้รอบเดียวแล้วจบเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนเตรียมเอกสารไปไม่ครบ ถูกตำรวจไล่กลับมาต้องมาเตรียมเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เสียเวลา ถ้าเราเตรียมให้พร้อมตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะทำให้เราไปได้ง่ายขึ้นค่ะ เตรียมเอกสารไปหาตำรวจนะคะ ที่สถานีตำรวจเอาอะไรบ้าง เราจะต้องปริ้นนะคะ เอกสารทั้งหมดก็คือว่าสลิปการโอนเงินนะ แล้วก็มีหลักฐานการแชทนะคะว่าโอเคเราสั่งอันนี้มีการพูดคุยมีการส่งเลขบัญชีกันอะไรอย่างนี้นะคะเราซื้อที่ไหนเช่นสมมุติเราซื้อในกลุ่ม Facebook ใน Facebook คนหนึ่งนะคะเราก็แคปหน้าจอในส่วนด้วยว่านายอะไรชื่อ Facebook เราซื้อกับคนนี้ถ้าเกิดเราไปซื้อจากในกลุ่มเช่นสมมุติเราไปซื้อขายต้นไม้สมมติเราไปซื้อต้นไม้เนาะแล้วคนนี้เขาขายอยู่ในกลุ่มขายต้นไม้ดอกไม้อย่างเงี้ยเราก็ต้องแคปหน้าจอกลุ่มอันนั้นไปด้วยนะคะว่าเป็นกลุ่มนี้โดย Facebook คนนี้หรือ Instagram อันนี้นะคะเอาอันนี้เอาไปด้วยแล้วก็ ที่จะต้องเอาไปอีกก็คือว่าบัตรประชาชนของเรานะคะถ้าเรามีเอกสารของคนร้ายของคนโกงเนี่ยเช่นเขาอาจจะให้หน้าบัตรประชาชนมาด้วยก็เอาไปด้วยนะคะทุกอย่างเนี่ยต้องปริ้นเป็นใส่กระดาษ A4 ไปให้ที่ตำรวจเลยนะคะไม่ใช่ว่าไปปริ้นที่ตำรวจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเตรียมไปเลยให้เรียบร้อยนะคะมันก็จะได้พร้อมแล้วก็ไปได้จบทีเดียวเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่ง statement ด้วยค่ะคือในสลิปโอนเงินเนี่ยที่เราโอนออนไลน์เนาะอันหนึ่งต้องใช้แต่ทีนี้เนี่ยมันจะต้องมี statement ด้วย statement คืออะไรก็คือว่าเป็นรายการเดินบัญชีของบัญชีที่เราโอนไปหาคนโกงนะคะซึ่งมันสามารถที่จะ เอามาได้ง่ายๆโดยไม่เสียตังค์ก็คือเข้าไปในแอปที่เราใช้อย่างหมอใช้กสิกรหมอก็เข้าไปในบัญชีที่เราโอนเงินเนาะแล้วมันก็จะมีให้คัดเลือกขอรายการเดินบัญชีเราก็ขอตั้งแต่ต้นเดือนนั้นเลยเช่นเราโอนไปเดือนมีนาเนี้ยเราก็ขอตั้งแต่วันที่1มีนาจนถึงวันที่เราโอนนะคะสมมติเราโอนวันที่15แต่เรา จะไปแจ้งวันที่16เราก็ขอตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่16แล้วเราก็ให้เขาส่งไปที่อีเมลเราใช่ไหมแล้วเราก็ปริ้นออกมาอันเนี้ยเอาไปให้เลยแล้วมันก็จะเห็นว่ายอดวันที่15เรามีการโอนเท่านี้ให้คนโกงเราก็ขีดไฮไลท์ไปให้คุณตำรวจด้วยมันจะได้ตรงกันกับตัวสลิปออนไลน์ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะแต่ว่าถ้าบางคนบอกว่า ทำไม่เป็นในแอปไปเอาที่ธนาคารเราเลยได้ไหมสมมติจะไปที่กสิกรก็ไปได้ค่ะไปขอที่หน้าเคาน์เตอร์เลยแต่มันจะเสีย200บาทไงแต่ว่าเราโดนโกงขนาดนี้แล้วเราจะเสีย200บาททำไมเราก็โหลดเอาจากในแอปเลยนะคะทีนี้ปัญหาอย่างหนึ่งนะคะที่ว่าพอเราไปถึงสถานีตำรวจแล้วเราจะพบเนี่ยก็คือว่าพอตำรวจเขาเห็นเรื่องของเราเนี่ยเขาก็จะบอกว่ารับแจ้งเฉยๆนะรับแจ้งลงประจำวันแล้วก็ไล่เรากลับบ้าน อันนี้บอกเลยนะคะว่าไม่ได้นะคะต้องบอกคุณตำรวจเขาว่าเรามาแจ้งบันทึกลงบันทึกประจำวันและขออายัดบัญชีคนโกงด้วยนะคะยืนยันแบบนี้เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้2ใบจากคุณตำรวจกลับบ้านค่ะเพื่อจะไปขั้นตอนต่อไปใบแรกก็คือใบที่เรา แจ้งความกับตำรวจก็คือใบลงบันทึกประจำวันนะคะ คุณตำรวจเขาจะสำเนาถูกต้องมาให้เรานะ1ใบและอีกใบหนึ่งจะเป็นใบตัวจริง จะเป็นใบที่เป็นตราคุดค่ะ เขียนนะคะ เป็นเอกสารที่คุณตำรวจเขาจะเขียนถึง เรียนธนาคารกสิกรไทยสมมติเนาะว่าให้ส่งรายละเอียดการเดินบัญชีทุกสิ่งอย่าง แล้วก็อายัดบัญชีเนี่ยของคนโกงนะคะ ซึ่งเราต้องเอาใบตาคุดเนี่ยค่ะไปที่ธนาคารในขั้นตอนต่อไป เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะคะ ไปสถานีตำรวจจะต้องได้2ใบนี้มาก็คือใบแจ้งความลงประจำวัน และใบตาคุดค่ะ สิ่งหนึ่งที่ต้องรู้นะคะว่าถ้าเราโดนโกงแล้วเนี่ยเราจะแจ้งความได้เมื่อไหร่ เราสามารถไปแจ้งความได้ทันทีเลยค่ะ แต่ว่าต้องอยู่ในระยะเวลา 3 เดือนหลังจากเกิดเหตุนะคะ ถ้าเกินจากนั้นเนี่ยมันจะขาดอายุความ อันนี้ที่หมอหาข้อมูลมานะ แต่ว่าถ้ายังไงเนี่ยลองเช็คอีกทีนึงก็ได้ แต่ว่า 3 เดือนแน่นอน เพราะว่าพอเราโดนโกงปุ๊บเนี่ยเราก็คงต้องร้อนใจใช่ปะก็ต้องรีบไปแจ้งความ เพราะฉะนั้นเนี่ยภายใน 2-3 วันหลังจากที่เกิดเหตุก็รีบไปเลยค่ะ ไม่มีปัญหาเราจะได้รีบได้เงินคืนเร็วๆนะคะ ค่ะสรุปนะคะว่าถ้าเราโดนโกงออนไลน์แล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้าง 4 ขั้นตอนตามที่หมอบอกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหมอจะลงลึกในรายละเอียด อย่างเช่นขั้นตอนการเตรียมเอกสาร ขั้นตอนการไปพบศาลนะคะการไกล่เกลี่ยมันจะมีรายละเอียดอีก ถ้าเกิดว่าเราเจอแบบโจรหัวแข็งอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวหมอจะแตก EP ให้เป็น EP ถัดไป แต่ที่แน่ๆถ้าเราได้โดนโกงปุ๊บอย่าลืม 4 ขั้นตอนตามที่หมอบอกในคลิปนี้นะคะ และจะได้เงินคืนแน่นอนค่ะ